ครับผม
กรุงเทพมหานครแล้วก็มงฟอร์ตเชียงใหม่นะครับ
ครับผม
ของเรานะครับ
อ่ะตอนนี้ผมว่าไปเริ่มที่
พิธีการนะครับ
พิธีการของเรากันดีกว่านะครับ
ก็จะขอเชิญทางดร.มนตรีจิโนรสนะครับได้ขึ้นมาบนเวทีครับเพื่อกล่าวต้อนรับแขกผู้มางานในวันนี้ครับขอเชิญครับ พี่มนตรีครับดร.มนตรีจิโนรสครับผม
ครับผมก็เป็นประธานในการจัดงานนะครับขอเสียงปรบมือให้กับดร.มนตรีจิโนรสด้วยครับ
บนเวทีครับ
เชิญเลยครับพี่มนตรีนะครับเป็นประธานการจัดงานของทางกรุงเทพเรานะครับ พี่มนตรีบอกว่าก็โอ้โหวันนี้นี่ดูแล้วอบอุ่นนะ มากันเพียบเลยทีเดียวนะครับหลากหลายรุ่นนะครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับพี่มนตรีครับ
ก็ครับ ก่อนอื่นก็ผมขอ เรียนนะครับท่านพระดานุศักดิ์นะครับ ที่มาในงานในวันนี้นะครับแล้วก็ตอนนี้เรายังรอท่านพระดาสุรสิทธิ์ท่านดรปุ๊กกับท่านเรื่อหลายๆเรื่อยังไม่มาถึงนะครับตอนนี้ผมก็คงหวังว่าพวกเราก็คงอยากจะให้ถึงเวลา ที่จะต้องเปิดที่เราจะได้ร่วมกันม่วนนะครับ ก่อนอื่นผมก็ขอ ขอบพระคุณครับ ท่านคุณครูครับมาสเตอร์ครับนะครับที่มาจากเชียงใหม่นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างมากโยมมอเน่นะครับ เป็นคนที่ผมมีความสนิทสนมเป็นอย่างมากนะครับในวันนี้ก็เหมือนกันนะครับหลายปีแล้วครับที่เรายังไม่ได้เจอกันเลยในกรุงเทพ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับไม่มี บัดนี้ถึงเวลาที่เราจะต้องมาร่วมม่วนกัน ก่อนคริสต์มาสและก่อนปีใหม่นี้นะครับเราก็ไปหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกเราที่มาจากเชียงใหม่อยู่ในปริมณฑลอยู่ในกรุงเทพมหานคร วันนี้ขอให้ม่วนกันเต็มที่นะครับโดยเฉพาะหลายๆรุ่นที่มาและขอขอบคุณนะครับทุกรุ่น ที่ได้บริจาคซุ้มอาหารถึงแม้จะมาได้ซุ้มอาหารเป็นซุ้มเงินประเดี๋ยวนี้เราก็ได้เงินมาพอสมควรเหมือนกันนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกคนที่เป็นศิษย์เก่าทุกคนที่เป็นเกยเฮียนหนังสือในมงฟอร์ตนะครับแม้จะเป็นรุ่นอย่างอาจารย์นะครับเป็นรุ่นหลานรุ่นลูกรุ่นหลาน วันนี้ที่สุด อายุที่สุดผมเขาเข้ามาถึงนี้รุ่น996 00และมีท่านอาจารย์คนหนึ่งดร.สปินปิ่นขยันวันนี้เป็นประมาณนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณท่านกราบขอบพระคุณท่านทุกคนนะครับโดยเฉพาะครูบาอาจารย์นะครับมาสเตอร์ที่มาจากเชียงใหม่นะครับขอบพระคุณท่านแต่เลยนะครับครับผมครับวันนี้ขอให้ท่านกินน้องต่อม่วนกันนะครับสวัสดีครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับพี่มนตรีครับ
ครับดีหอมต่อม่วนครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ
ครับ
โอ้
ครับขอบคุณพี่มนตรีจิโนรสนะครับ
ครับผม
ประธานจัดงานในวันนี้นะครับ และขณะเดียวกันครับก็
ลำดับต่อไปนะครับก็ขอเชิญนะครับนายกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับคุณอาคมสุพังเผ่านะครับกล่าวรายงานการจัดงานขอเสียงปรบมือให้กับคุณพี่อาคมด้วยครับ
ครับขอเชิญครับ
ขอกราบเรียนเชิญครับ สวัสดีครับพี่อาคมครับ
ครับสวัสดีครับ ครับเรียนท่านภราดาดร.อนุศักดิ์ นิธิภัทราภรณ์นะครับท่าน ผู้บริหารของเครือ CTA นะครับของสมาคมสมาพันธ์แห่งประเทศไทยแล้วก็ท่าน ประธานชมรมครูสงฆ์เสน่ห์นะครับแล้วก็ท่านศิษย์เก่าอาวุโสนะครับแล้วก็มีศิษย์เก่าหลายๆท่านรวมทั้งแขกผู้เกียรติทุกท่านนะครับผมนายอาคมสุพรรณเผ่านายกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับก็ขอขอบคุณนะฮะทุกท่านที่เข้ามาร่วมในงานMCA Reunion 2014 ในครั้งนี้นะครับ ซึ่งถ้าวัตถุประสงค์การจัดงานนะครับปกติเราก็จะมีงานปิ๊กมงฟอร์ตบ้านเฮานะครับซึ่งเราก็จะจัดประจำปี เป็นวันที่ 11 เมษายนของทุกปีนะครับ แล้วก็จะมีศิษย์เก่าที่อยู่ทั่วประเทศก็ไม่สามารถที่จะไปร่วมงานได้นะครับเพราะว่าช่วงนั้นก็เป็น วันหยุดสงกรานต์นะฮะ เรา ก็มีเสียงเรียกร้องมานะฮะเราก็ทางสมาคมศิษย์เก่าก็ได้มาจัดงาน MCA Reunion 2014 ครั้งนี้นะครับซึ่งก็ได้รับผลตอบรับจากสมาชิกศิษย์เก่านะฮะทุกท่านนะครับซึ่งเราก็จะจัดเป็นประจำของทุกๆปีนะครับซึ่งในการจัดครั้งนี้นะครับ ก็จะเป็นการมาร่วมกันนะฮะในหลายๆรุ่นนะครับศิษย์เก่าที่มาออก บูธเรื่องของอาหารนะครับที่เรารับประทานกันนะครับซึ่งเราก็มีไม่ได้ขายบัตรจำหน่ายบัตรนะฮะเราก็เอามาออมบอยกันนะฮะมาร่วมกันออกเป็นซุ้มอาหารกันนะฮะเราสามารถที่จะทานกันได้นะครับแล้วก็ในส่วนของบางรุ่นเขาก็สนับสนุนเป็นเงินในการจัดกิจกรรมนะเพื่อให้กิจกรรมการสังสรรค์ครั้งนี้ได้ ประสบความสำเร็จนะครับซึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับซึ่งท่านประธานจัดงานดร.มนตรีจิโนรสนะครับแล้วก็ที่เสียสละที่ จัดในการจัดงานMCA Reunion รวมถึง ท่านคณะกรรมการนะฮะรุ่นหลายๆรุ่นนะฮะที่เรามาร่วมกันจัดงานครั้งนี้นะมีคณะกรรมการประมาณสัก40 ท่านด้วยกันนะฮะก็จะหลากหลายนะฮะตั้งแต่รุ่น 07 10 11 ไล่ไปจนถึงรุ่นน้องๆนะฮะก็รวมกันนะครับซึ่งให้ทำให้งานครั้งนี้ประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะครับซึ่งก็ผมต้องขอขอบคุณนะครับแล้วก็ในการครั้งนี้ก็ขอให้เป็นมงฟอร์ตวิทยาลัยรวมใจเป็นหนึ่งมงฟอร์ตโรงเรียนที่เรารักครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณพี่อาคมด้วยนะครับในฐานะของ
ครับขอบคุณ
นายกสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับ
ครับผมและตอนนี้ก็คงจะ ต้องขอเชิญ ภรดาอนุศักดิ์ครับนิธิภัทราภรณ์นะครับ ขึ้นมากล่าวเปิด
ในวันนี้นะครับ
ครับเปิดงานในวันนี้นะครับอย่างเป็นทางการครับ
ครับผม ก็ขอเสียง ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับ
ขอเชิญบราเดอร์ครับ
ภราดาอนุศักดิ์ครับผม ขอกราบเรียนเชิญนะครับกราบเรียนเชิญดรอนุศักดิ์ครับผม
ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผมบเรื่องนุศักดิ์นะครับก็ มารับงานที่เรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนี่เป็นเดือนที่ 20 นะครับผมก็อายุปีนี้ก็55 ปีกับ 8 เดือนนะครับ ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานกับมงฟอร์ตนะครับก่อนอื่นก็ขอต้อนรับ นะครับแสดงความยินดีขอบคุณ มี นายกสมาคมศิษย์เก่านะจากหลายโรงเรียนเลยนะครับได้มาร่วมงานในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณแทนสมาคมศิษย์เก่ามงฟอร์ตด้วย แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนครู เป็นผู้ที่ร่วม สร้างมงฟอร์ตมาเนาะใช่ไหมครับ ก็มีอดีตภรดาดรสมพงษ์เองนี่ก็ เป็นครูเก่าผมก็ว่าได้นะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับ ก็ผมมาอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็รู้สึกอบอุ่นทุกครั้งที่ได้ใกล้ชิดกับ บรรดาศิษย์เก่ามงฟอร์ตนะครับรู้สึก เป็นเพื่อนแท้เป็นมิตรที่เกื้อกูลช่วยเหลือให้สิ่งดีกับโรงเรียนมงฟอร์ตตลอดมาครับ ก็อยากให้ ทางศิษย์เก่าเชื่อมั่นนะครับว่าคณะภราดาแล้วก็ผู้บริหารตลอดจนบุคลากรครูทุกคนก็ยืนหยัดมั่นคงที่อยาก ให้มงฟอร์ตนั้นมีความเจริญก้าวหน้านะครับในทุกๆด้าน ก็ขอให้ศิษย์เก่าทุกคนให้การสนับสนุน เชื่อถือมั่นใจนะครับตอนนี้มงฟอร์ตวิทยาลัยแล้วก็ positioning วางตำแหน่งตัวเองเป็น International Educational Hub ครับตอนนี้มงฟอร์ตเราคือ CIS Cambridge International School เมื่อ 9 ธันวา 2013 เรา เอามรดกของดนตรีตั้งแต่เรื่องโปร รุ่นพี่ที่เล่นดนตรีมานะครับเพิ่มไปเป็น Los Angeles College of Music นะครับและพัฒนาในหลายๆด้านนะครับก็ทั้งหลายทั้งปวงผมขอขอบคุณศิษย์เก่าทุกคน ที่ออกไปทำชื่อเสียง ต้นไม้คนรู้จักต้นไม้เพราะมีผลที่ดีโรงเรียนมีชื่อเสียงเพราะศิษย์เก่า นะครับศิษย์เก่าคือ ตัวการันตีคุณภาพครับก็ ผมขอกราบขอบคุณท่านนายกขอบคุณกรรมการสมาคมศิษย์เก่าทุกคนนะครับและขอขอบคุณศิษย์เก่ามงฟอร์ตนะครับที่ให้การสนับสนุนโรงเรียน นะครับแล้วก็ขอให้มั่นใจในโรงเรียนมงฟอร์ตวิทยาลัยนะครับก็ ขอผู้เป็นเจ้าพระแม่มาเรียหรือมารีมงฟอร์ตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้โปรดอวยพรทุกท่านนะครับ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอโอกาสเป็นตัวแทนที่ประชุมกล่าวเปิดงาน MC Reunion ณ บัดนี้สวัสดีครับ
ก็ขอขอบคุณครับขอบคุณ brother อนุสักดิ์ด้วยนะครับ แล้วก็ลำดับต่อไปนะครับ ขอกราบเรียนเชิญบรรดา master และคุณครูนะครับรวมถึงแขกผู้มีเกียรติถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ครับ ครับก็ขอเชิญลูกศิษย์ลูกหานะครับมาสเตอร์กับคุณครูที่อยู่ข้างหน้านี้แล้วครับก็ขอเชิ
ขอ เชิญ ขึ้นบนเวทีเลยครับ
ญแขก CGA ด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ร่วมถ่ายภาพกับทางคุณครูและมาสเตอร์บนเวทีครับขอเชิญด้วยครับ ครับ ขอ
เชิญได้เลยครับ
เชิญแขกผู้มีเกียรติจาก สมาพันธ์ CGA ด้วยนะครับ
ครับผม
ขออนุญาตเชิญท่านบนเวทีเลยครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับเราจะได้ถ่ายรูปเป็นเกียรตินะครับ ในงานวันนี้นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มากันนะ เพียบเลยทีเดียวนะครับต้องบอกว่าโอ้โห แม่ผมเห็นการเดินทางมาแล้ว มากัน หลายท่านมากครับก็ถือว่าเป็นเกียรติสำหรับ พี่ๆที่อยู่กรุงเทพนะครับศิษย์เก่าที่อยู่กรุงเทพที่ได้มีโอกาสเจอกับทั้งมาสเตอร์และคุณครูนะครับที่ต้องบอกว่าสละเวลานะครับทั้งเวลาแล้วก็ความเหนื่อยยากครับในการ เดินทางมาถึงกรุงเทพเรานะครับ
ใช่ครับใช้เวลาเดินทาง ทั้งคืนเลยนะครับคุณวาว
ครับผม
ก็นั่งรถทัวร์มานะครับมาสเตอร์และคุณครูก็เสียสละนะครับ
ครับผมเดี๋ยวให้พี่ๆจัดเฟรมเลยนะครับต้องการแบบไหน เดี๋ยวขออนุญาตให้คุณครูโยกมาทางฝั่งนี้สักนิดนึงได้นะครับจะได้ขออนุญาตคุณครูครับผมมาทางฝั่งนี้สักหน่อยนะครับจะได้ตรงกลาง
ครับเพื่อนๆเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เป็นชาวมงฟอร์ต ก็ได้เห็นคุณครูและมาสเตอร์ที่มาในวันนี้ก็ รู้สึกดีใจนะครับที่คุณครูและมาสเตอร์ก็ยังสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มาร่วมงานกับพวกเราครับ
ครับผม นะครับเชิญได้เลยนะครับพี่ๆท่านไหนอยากจะถ่ายรูปนะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอ้โหว่าเห็นภาพลักษณะแบบนี้นี่ไม่ได้รวมกันถ่ายได้ง่ายๆนะครับ
ครับ นาทีปีหนนะครับจะได้เจอคุณครูอีกครั้งและมาสเตอร์อีกครั้งแล้วก็แขกผู้มีเกียรติจาก CGA วันนี้ก็มาร่วมงานกับเราด้วยครับ
นี่ โอ้โห เดี๋ยว ผมให้เวลาอีกสักครู่แล้วกันนะครับเพราะเห็นพี่ๆหลายท่านเดินจากด้านหลังเพื่อจะมาถ่ายรูปทั้งคุณครูและมาสเตอร์รวมถึงแขกผู้มีเกียรติของเรานะครับที่วันนี้มาเป็นเกียรติในงาน
ครับ ถือเป็นภาพแห่งความประทับใจใช่ไหมครับตรงนี้
ใช่ครับผม ส่วนถ้าเกิดอยากจะถ่ายรูปกับทั้งคุณครูและมาสเตอร์เดี๋ยวก็เชิญที่โต๊ะอาหารได้เลยนะครับ อันนี้